โซเชียลแฉความลับบอสแตก ถอยตอนนี้ไม่ทันแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ตามกันต่อยาวๆเลยนะครับสำหรับประเด็นดราม่าของบริษัทขายตรง ที่ยังคงมีประเด็นให้ตั้งคำถามถึงบอสหมอเอกนะครับ หนึ่งในบอสที่มีการระบุว่าเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและสุขภาพของบริษัท แต่ปรากฏว่าทางด้านชาวโซเชียลครับก็ได้เอาชื่อของบอสหมอเอกไปค้นหาในฐานข้อมูลของแพทยสภานะครับ โดยทางด้านเพจอีซอขยี้ข่าวก็ได้โพสต์ภาพบอสหมอเอกแล้วก็ระบุว่าบอสหมอเอกเป็นผู้บริหารของ The Icon Group เป็นหมอที่ไม่ได้จบหมอ แต่บอกว่าเป็นหมอไม่ปรากฏชื่อในข้อมูลสารระบบของแพทยสภา แต่จัดเต็มแต่งชุดสวมสเต็ตหลอกคนออกงานเป็นแสนๆแบบนี้ก็ได้หรอ คือในภาพแต่งตัวคล้ายคุณหมอ มีภาพที่กำลังตรวจฟังชีพจรคนไข้ด้วย แต่ชื่อที่ใช้ปรากฏตัวในงานของธุรกิจไม่ได้ระบุว่าเป็นนายแพทย์ ใช้เพียงดอรอนำหน้าชื่อ นอกจากนี้เพจอีซอขยี้ข่าวก็ได้มีการโพสต์ภาพ ค้นชื่อในฐานข้อมูลของแพทยสภาปรากฏว่าไม่มีชื่อครับ สรุปเป็นหมอจริงหรือไม่ ทำไมถึงห้อยสเต็ตไว้ที่คอ แต่เป็นการถ่ายภาพกับ backdrop ของผลิตภัณฑ์กาแฟของ The Icon ครับ ต่อมาก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าไม่เล่นใหญ่เดี๋ยวขายไม่ได้ หลอกคนอื่นว่าเป็นหมอ ตาวิเศษเห็นนะ ซี อี โอ ใหญ่บริษัทดัง พร้อมโพสต์ภาพคิวที่หมอรายนี้จะขึ้นเวทีครับ เส้นทางสู่การเป็นเศรษฐีรวดเร็วแบบออนไลน์ แนะนำว่าเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและสุขภาพ เป็นที่ปรึกษาให้กับคลินิกและโรงพยาบาลชั้นนำ และรับรางวัลมากมาย พร้อมมีภาพตรวจคนไข้ ซึ่งเพจดังกล่าวก็ได้ไปตรวจสอบรายชื่อแพทย์จากฐานข้อมูลของแพทยสภาก็ไม่พบรายชื่อข้อมูลนี้ครับผม ซึ่งสอบถามไปยังแพทยสภานะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากรณีแพทย์ที่จะสามารถรักษาคนไข้ในไทยได้ ไม่ว่าจะเรียนจบจากสถาบันการแพทย์จากที่ใดก็ตาม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จะต้องขอขึ้นทะเบียนกับทางแพทยสภาก่อน เพราะทางแพทยสภาเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ควบคุมความประพฤติของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ให้ถูกต้องตามจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์ และแพทย์ทุกคนต้องมีใบประกอบวิชาชีพโรคศิลปะ ก่อนรักษาคนไข้ต้องขึ้นทะเบียนกับทางแพทยสภาก่อนครับ ไม่เช่นนั้นจะเรียกว่าหมอเถื่อน สอบถามเรื่องนี้จากเลขาธิการแพทยสภานะครับพลอากาศเอกนายแพทย์อินทพรคณะเจริญ บอกว่ากรณีนี้แพทยสภาจะร่วมมือกับทางตำรวจ ตรวจสอบเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าที่ไม่มีชื่อเพราะไม่ใช่หมอ ไม่ได้มีการลงทะเบียนกับแพทยสภาตั้งแต่แรก หรือเป็นแพทย์จริง แต่มีการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งจะมีการตรวจสอบและถามไปที่เจ้าตัว โดยหากพบว่าถ้าไม่ใช่แพทย์จริงและมีการแอบอ้างว่าเป็นแพทย์ ก็จะมีความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรม ซึ่งผู้เสียหายสามารถมาร้องได้ที่แพทยสภา และไปแจ้งความดำเนินคดีได้ตามกฎหมาย โดยจะมีโทษทางอาญาทั้งจำคุกและปรับ แต่ถ้าเป็นกรณีแพทย์จริงแล้วไปทำผิด กรณีนี้แพทยสภาก็สามารถลงโทษโดยการเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพได้ครับสำหรับความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาตราที่ ยี่สิบแปด ห้ามมิให้ผู้ใดใช้คำหรือข้อความที่แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมสาขาต่างๆ ทั้งนี้รวมถึงการใช้จ้างวานหรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำดังกล่าวให้แก่ตน ส่วนโทษมาตรา สี่สิบสี่ ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับ พร้อมกับคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่ง และก็คุณอี้แทนคุณจิตอิสระนะครับ ก็ได้พาผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบบางส่วนจากการลงทุนกับบริษัทเครือข่าย ชื่อดังกว่า สิบ ราย มาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคครับ โดยได้ให้ความสำคัญกับกรณีแชร์ลูกโซ่มากที่สุดครับ ซึ่งจะนำไปสู่คดีการฟอกเงิน และถ้าหากพยานหลักฐานเพียงพอก็จะขอให้ดำเนินการยึดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ ด้านคุณอี้แทนคุณก็ระบุว่าพฤติการของบริษัทนี้ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน และโฆษณาเกินจริง เกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ครับ เมื่อมีผู้หลงเชื่อจะชักชวนให้ร่วมลงทุน เปิดคอร์สราคา เก้าสิบเจ็ด บาท ก่อนขยับไปจนถึง สองแสนห้าหมื่น บาท เพื่อเป็น dealer และสามารถสร้างทีมและรับผลประโยชน์เพิ่ม และหลังจากนั้นจะมีการโน้มน้าวเชิญชวนให้ยิง ad โฆษณาหารายได้ เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง คนจะเสียหายอย่างน้อย ห้าแสน กว่าบาทครับ จากข้อมูลล่าสุดมีผู้เสียหายที่มาร้องกับทนายเดชาแล้วมากกว่า ห้าร้อย คนครับ และวันนี้มาเป็นตัวแทน สิบ คน ส่วนผู้เสียหายรายอื่น สามารถเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่บ้านตนเองได้เลย จากการสอบถามผู้เสียหายพบว่าดาราที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้มี สาม กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือผู้ได้รับมอบอำนาจในการบริหารโดยตรงมีอยู่ ห้าถึงหก คนครับ กลุ่ม สอง คือกลุ่มของพรีเซนเตอร์ที่บริษัทจ้างมาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือมีจำนวนหลายคนครับ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์และถูกเชิญเข้าไปร่วมอีเวนต์ของบริษัทครับ โดยผู้เสียหายยืนยันว่าดารากลุ่มแรกเข้ามาบริหารจริงครับ ด้านคุณต้นอ้อมมูลนิธิเป็นหนึ่งก็เผยว่าหนึ่งในผู้เสียหายที่มาเล่าให้ตนฟัง บอกว่าเคยฆ่าตัวตายจากการลงทุนดังกล่าว แต่โชคดีรอดมาได้ โดยเริ่มแรกผู้เสียหายรายนี้ตกงานจึงสนใจร่วมลงทุน รูดบัตรเครดิตไปกว่า สี่แสน บาท แต่สินค้าที่ได้รับมากลับขายไม่ได้ จนเกิดความเครียด ประกอบกับมีอาการป่วยโรคประจำตัว ขณะนั้นก็ยังตั้งท้องอยู่ สี่ เดือน จึงตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แต่พลเมืองดีช่วยไว้ได้ทัน ขณะนี้ผ่านมาแล้วกว่า สิบ เดือน ผู้เสียหายรายนี้ยังคงต้องใช้หนี้บัตรเครดิตที่รูดมา ร่วมลงทุนกับบริษัทนี้ครับ ทางด้านทนายเดชาก็เปิดเผยว่าจากการที่คุณแซมยุรนันท์แถลงข่าวว่าตนเองไม่มีส่วนในการตัดสินใจของบริษัท ตนเองได้พูดคุยกับทางพนักงานสอบสวนแล้วว่า การจะดำเนินคดีกับใครไม่ได้ดูเพียงแค่คำพูด แต่ต้องดูพฤติกรรมและหลักฐานที่รวบรวมมา ซึ่ง Digital Footprint จะเป็นตัวพิสูจน์ หากดูจากพฤติการมีโอกาสสูงที่ดาราจะถูกดำเนินคดี แต่ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใครครับ ส่วนใครจะฟ้องกลับทนายเดชาระบุว่ายินดีให้ฟ้อง ถ้าบริสุทธิ์จริงก็ตั้งโต๊ะแถลง ตอบคำถามลูกค้าให้กระจ่าง ทั้งนี้ฝากไปถึงแม่ข่าย ขอให้เข้ามาเป็นพยาน และแจ้งความ หากไม่มาก็จะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด และถือเป็นผู้ต้องหาครับ ด้านนางสาวเอนามสมมตินะครับ เปิดเผยว่าเรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ตนตัดสินใจร่วมลงทุนเพราะอยากจะสำเร็จ เนื่องจากมีการชักชวนและกล่าวอ้างถึงผู้ที่ประสบความสำเร็จ โดยมีวลีหลักของตัวเจ้าของหรือบอสใหญ่ว่าขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย ตนจึงตัดสินใจเข้าร่วม และมีการชักชวนให้คนสนิทหรือคนในครอบครัวมาร่วมลงทุนด้วย แต่สินค้ากลับขายไม่ออก เนื่องจากสินค้าไม่ได้คุณภาพ ทำให้คนไม่กลับมาซื้อซ้ำ ต้นทุนเสียหายหลักล้าน เมื่อถามหาวิธีขายของกลับไม่ได้คำตอบ ทำให้ตนต้องเสียความสัมพันธ์กับคนสนิทและครอบครัว และธุรกิจดังกล่าวไม่ได้เน้นขายของ แต่เน้นหาคนให้ร่วมลงทุนครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ